อ่าสวัสดีครับวันนี้
เออเดี๋ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะชวนพ่อเอกับแม่ติ๊กแล้วก็พี่ออมแม่เจี๊ยบด้วยใช่ไหมน้องภูมิด้วยนะครับน้องไม้ด้วยไปไหนดีวันนี้
ไป
ไปดูสวนที่พ่อเอจัดใช่ไหมเนาะ
ใช่
เราไปดูสวนสวนต้นไม้ที่พ่อเอจัดแล้วก็มันจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่มัน
ฮะ
ใช่ไหมเป็นร้านกาแฟด้วยเนาะ
เป็นกาแฟด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางออกไป
ไม่ไอ้สร้างเองเหรอรักกาแฟ
เนาะภูมิไปไหม bye bye ก่อนภูมิ bye bye ก่อนเร็ว
บายบาย
เออน้องไม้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  bye bye ก่อนเร็ว
ไม่ไม่เร็ว
bye bye ก่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเอ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
นี่นี่มองนี่เออ bye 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 ใช่ไหม ไปครับโอเคเดี๋ยวรอรอแม่เจี๊ยบ
ของพี่ออมไง
นะครับตอนนี้
ให้แกทำลาน
กลางสวนกาแฟโอ้ยมีคนมาเยอะเหมือนกันเนาะรถ
อันนี้อันนี้
นี่ช่างเหรอ
พวกสลา
อ๋อ
อาจจะจำได้
โอ้เด็กๆมาเที่ยวแล้ววันนี้นะ ภูมิไปไหนอ่ะ เรามีสระน้ำ อืม นะครับอันนี้เป็นสวนเนาะอะไรนะ กลางสวนคาเฟ่ใช่ไหม กลางสวนคาเฟ่นะครับนี่กำลังเปิดใหม่อยู่บ้าน ไม้ยาเนาะอยู่บ้านห้วยก้างตำบลไม้ยาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่นะครับน้องไม้มาดูสวนที่พ่อจัดใช่ไหมพ่อจัดใช่ไหม อ่านี่เนาะ โอ้สวยงามมีน้ำตกด้วย นี่นะครับโอ้
ประมาณเดือนมีนาเมษาแหละ
มีนาเมษาแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จก็ยัง
ครับโอ้แต่สวยด้วยเมื่อกี้คุยกับพี่เอว่าโอ้มีที่นี่แบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ไม้ยานะครับสวยสวย นะครับ เดี๋ยวจะเป็นร้านกาแฟใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ
ร้านกาแฟร้านฟิชชิ่งแล้วก็
จะเป็นสวนนะครับ
สั่งสั่งกาแฟสักสามสิบแก้วนะครับเนี่ย
ถ้าตัวรอสมัยได้เดี๋ยวผมจะมา
อ๋อกาแฟเริ่มจะมีแล้วใช่ไหม
ถ้าจะมีรอช่วงบ่ายก็ได้
ได้เลยครับ
ครับ
จะมา ทางมาเรื่อยแล้วผมจะสอบวันนี้ครับ
โอ้เยี่ยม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 
อ๋อโอเค นะครับสวยงามนะครับอันนี้วันนี้นะครับพี่เอเอจะพามาดูสวนที่เอได้มา
ครับผม น้ำตกฝีมือครับ
จัดน้ำตกตรงนี้นะจัดสวนนะครับ
นี่แก้ว
ชื่อ <laughs> อันนี้อันนี้พี่พี่เจ้าของชื่ออะไรนะครับ
พี่นันครับพี่นัน
พี่นันอันนี้นะครับพี่นันเจ้าของนะเดี๋ยวพี่นันพาไปเดินดูนะครับ
ตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสักช่วงสงกรานต์นะครับ
ช่วงสงกรานต์น่าจะเปิด
เดี๋ยวจะมี
บริการเนาะ
มีเอ่อกระต่ายด้วยนะครับ
ครับ
มีบ่อปลาครับแล้วก็เต่า
ครับ
ญี่ปุ่น
อ่ามาดูเร็วมาดูตรงนี้เร็ว นี่นะครับ อืม นี่นะครับอ๋อตรงนี้มีปลาด้วยภูมิตรงนี้มีปลาด้วยเอาไม้ดูมีปลาด้วยโอ้ ว้าวปลาสวยไหมพี่ภูมิสวยไหมครับ
พี่นันก็จะให้พ่อครับผม นี่เรา เราถ่ายนะครับถือว่าเราได้บันทึกแล้วครับว่าพี่นันแกจะให้ผมประมาณสักสามสี่ตัวนะครับ
<laughs>
อ่า เด็กๆให้อาหารปลานะคะ
อ่าเดี๋ยวให้อาหารปลาเลย
เด็กให้อาหารปลา ทำไมกินด้วยลูก อ่า
เย้ ว้าวปลาสวยไหมภูมิทำไมสวยไหม สีอะไรสีเหลืองกับสีส้มใช่ไหม โอ้นะครับ เด็กๆชอบมากเลยนะต่อไปก็ ใครจะมาเที่ยวที่นี่พักผ่อนหย่อนใจเนาะนะครับนะหน้าร้อนนี้นะครับก็เข้ามาได้เลยนะ
นะฮะไฮไลท์แล้วก็สวนสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับซึ่งเราเห็นว่าเอ่อตอนนี้ฮะ ซุ้มทางเข้าเนี่ย เป็นโครงเอ่อแต่เดี๋ยวจะมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกอะไรฮะ
นี่นะซุ้มนี้เนาะ
ต้นซากุระ
อืมนะครับนี่ซากุระบานแล้วสีชมพูแล้วตอนนี้ <laughs> สวยสวยสวนนี้กำลังจัดเนี่ยนะ
แล้ว ส่วนนี้อาจจะเป็นเอ่อสวนกระต่าย ครับแต่คิดว่าน่าจะเลี้ยงกระต่ายครับ
อืม ตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกอะไรฮะทุ่งดอกปอเทือง
ใช่ใช่สวยตรงนั้น
บันไดขึ้นไปถ่ายรูปเช็คอินนะครับ
ครับ โอ้พี่ออมีตรงนี้ด้วยมีกังหันน้ำตก
มีกังหันด้วยนะครับอ๋อ
นี่นะครับเดี๋ยวพี่นันกำลังเปิดให้ดูนะครับ ว้าวสวยงาม อืม
ไม่เห็นมีปลาเลยพ่อ
เนี่ยมีมีปลาอยู่ตรงนี้นี่ไงนี่ดูดูปลาดิ นะครับตรงนี้เป็นบริเวณน้ำตกที่ไอเอมาจัดนะครับตรงนี้นะสวยมากนะครับ ใคร ใครจะอะไรนะพี่เอใครจะจัดสวนนะรับจัดสวนทั่วทั่วจังหวัดเชียงรายเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะ นะครับ นี่เป็นน้ำตกนะครับมีการใช้หินตกแต่งแบบนี้เนาะสวยงามสวยงามมากครับ ครับ ถ่ายวิดีโอครับ โอ้วันนี้เด็กๆสนุกสนานนะครับตอนนี้นะดูนะ อ่ะพี่ออมทำอะไรอ่ะ อ๋อไปดูไป นี่เด็กๆสนุกสนานเลยเนาะ อันนี้ผักปลอดสารเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อนะครับอันนี้พี่ติ๊กให้ดูเนี่ยผักจากสวนเลยนะตรงนี้
อันนี้ผักชี
นี่ผักชี
ต้นยาวมาก
เนาะโอ้ยาวมากเลยนะครับ
ตอนแรกนึกว่าหญ้า <laughs> แล้วก็มีสลัด
อืม ต่อไปเวลาคนมาเที่ยวก็คือซื้อซื้อได้เลยนะที่นี่เนาะมีมีผักอะไรพวกผักสดจากสวนด้วยเนาะ
ซื้อผักได้ มีคะน้า
เนาะมีคะน้ามีผักกูด
อ๋อในสวน
หน้า
ขายปลาด้วย
ครับ
ปลาเผา
อ๋อแม่แม่บอกว่ามีปลาด้วยนะครับเดี๋ยวดูมาตรงนี้มีบ่อปลานะครับ
อันนี้น้ำแห้ง
เป็นปลาอะไรปลานิลเหรอครับแม่
ก็ลืมบอกไปว่าเขาขายเป็นปลาเผาด้วย
เขามีปลาด้วย
ปลาเผาอ๋อเนาะนอกจากกาแฟแล้วต่อไปก็มีพวกปลาเผาผักสดตรงนี้เนาะ นะครับใครมาเที่ยวตรงนี้อันนี้อยู่บ้านไม้ยานะครับนี่บ้านห้วยก้างใช่ไหมแม่
ห้วยก้างค่ะ
ห้วยก้างหมู่สิบสามเข้ามาในซอยเนาะ ระวังตกนะเด็กๆโอ้นี่มีปลาด้วย
ปลาเนี่ย ปลานะปลานิ้น
ไม่ไม่เข้าไปตรงนี้นะไม่ ครับนี่
เฮ้ย นี่
เด็กๆมาศาลากลางน้ำเนาะ พี่ออมภูมิระวังเดินดีๆนะลูกนะน้องไม้ดูดีนะ ตกลงไปนี่โอ้ปลากินเลยนะ โอ้โห สนุกไหมภูมิ สนุกนะให้อาหารปลานะครับตรงนี้เนาะ ข้างในนี้แม่ก็บอกว่าเมื่อกี้จะเป็นปลานิลกับปลาทับทิมนะครับเราปล่อยไว้เยอะเลยนะครับ
เปิดมาเปิดมาตั้งแต่เปิดคนปล่อยปลาสมัครเนี่ย
อ่า
อ่ะฮะ
ระวังนะครับระวังตก
นี่ไงมาแล้วปลามาแล้ว
โอ้นะครับตอนนี้แม่กำลังหว่านอาหารปลาเนาะ
ระวังนะครับ
พ่อจับพ่อจับพ่อจับมา ว้าว
ก่อนเมื่อก่อนน้ำท่วมถึงนี่นะครับเนี่ย
แม่ว่าตอนนี้ขายไปเยอะแล้วเหมือนกันเนาะเลี้ยงขายเป็นกิโลไปตอนนี้
ไม้ตบมือให้ปลามากินให้ปลามากินก่อน
ตบมือไหมภูมิตบมือไหม
ตบมือให้ปลา
น่ากลัวไหมภูมิ
เรียกปลาหน่อยเรียกปลาหน่อย
นะ
ปลามากิน
ลงไประวังนะอ่ามาเดี๋ยวจับ แต่มันตกลงไปได้นะตัวเราไม่ให้จับไม่ให้จับ เดี๋ยวมีคนมาเที่ยวแน่นอนครับ ไกลแค่ไหนก็มา <laughs> เชียงรายนี่ นี่กับ นี่แล้วได้ได้ผักกลับไปด้วยตอนนี้เนาะผักสดๆเลยเมื่อกี้นะครับที่เราถ่ายเนาะนี่นะครับกะหล่ำเนาะแล้วก็ผัก ผักชีนะครับแล้วก็เมื่อกี้
กะหล่ำ
เนาะ แล้วก็
สลัดนะฮะ
ผักกูดผักกูดใช่ไหมเมื่อกี้ได้นะ
เออใช่ครับผักกูด
ผักกูดด้วยเนาะ กูดภาคเมืองเหนือนะครับเนาะโอเค